สวัสดีค่ะเต้าเต้า มาเจอกับพี่แตงกวาอีกเช่นเคย ที่ดินแดน Lovely Roblox ของเรานะคะ ซึ่งวันนี้เรามาอยู่กันที่ map Livetopia และน้องๆ เอฟ ซี เนี่ยก็ตามมาด้วยอีกเช่นเคยนะคะ เพราะเรานัดกันไว้นั่นเอง และ map นี้เปลี่ยนชุดได้ค่ะ ซึ่งชุดที่พี่หรือแตงกวาพอตเตอร์ใส่อยู่เนี่ยหรูหราหมาเห่ามากๆ มาเดินห้างสรรพสินค้าจำเป็นต้องแต่งตัวหรูขนาดนี้ไหม เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมอื่นๆใน map นี้นะคะ ก็สำรวจเมืองสักเล็กน้อย ตรงนี้เป็นคาเฟ่ค่ะ และสถานีตำรวจ แล้วก็น่าจะมีพวกโรงเรียนหรือธนาคารด้วยใช่ไหม อันนี้ป้ายรถเมล์ เมืองก็น่ารักมากๆนะคะ มีพลาซ่าด้วย แล้วก็มีหุ่นยนต์ตรงนี้ด้วยค่ะ โอ้โห ตัวใหญ่อลังการ มาจ้ะน้องๆ ตรงนี้มีรถไฟด้วยนะคะ แล้วก็มีสวนน้ำเล็กๆ โอเค ไปสร้างบ้านกัน เลือกบ้านแบบไหนดีนะ เอาหลังนี้แล้วกัน น่าจะเข้ากับชุดของเรา น้องๆตามมาหรือยังเอ่ย เดี๋ยวเข้าไปในบ้านรอดีกว่า โอ้โห ในบ้านสวยมากๆ น้องๆมาแล้วค่ะ ดูสิบ้านของแตงกวาพอตเตอร์ เรียกได้ว่าเป็นการสร้างบ้านที่ประหยัดเวลามากๆนะคะ ง่าย เหมือนชงมาม่า ต้มมาม่าเลยอ่ะ เออ ฉีกซองเทน้ำร้อน บ้านสำเร็จรูปนะคะ อ่า น้องเขาบอกว่าเพื่อนหาย ใช่แล้ว ยังมีน้องๆที่เขาไม่รู้นะคะว่าพิกัดนี้คือตรงไหน ดูสิห้องนอนชั้นบนเนี่ยก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ทางด้านของห้องน้ำก็สวยสุดๆไปเลย ดูสิน่าอาบมากๆ อาจจะมีเสียงรถแทรกบ้างนิดหน่อยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างดีกว่า ตอนนี้น้องๆทุกคนเนี่ยมารวมตัวกันแล้วนะคะ เพื่อที่จะเดินทางไปที่ปราสาท เออ แต่น้องเขาแนะนำว่าเรานั่งรถคันเดียวกันดีกว่าไหม และความพีคมันอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ ในระหว่างที่พี่บอกว่าคันเดียวกันประหยัดน้ำมันเนี่ยนะคะ ก็ได้เกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถเล็กน้อยค่ะ เออ เนื่องจากว่าเกม Roblox เนี่ยนะคะ รถค่อนข้างบังคับยากมากกว่าซากุระเยอะเลย เห็นไหมอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลานะคะ น้องเขาก็แบบขอโทษ อุ๊ยขอโทษนะ อุบัติเหตุนะคะ <laughs> น่ารักดีนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะหาวิธีไปใหม่ ด้วยความที่เป็นมือใหม่นะคะ บวกกับน้องๆเขาก็อาจจะไม่ค่อยชำนาญแบบนี้ แต่ว่ามีน้องบอกว่าปราสาทเนี่ยอยู่ที่ป่าหมอกซึ่งไกลมาก พี่ก็เลยถามไปว่ามีวาร์ปไหม และก็มีหนึ่งในกลุ่มนะคะ ซึ่งเป็นน้องผู้ชายเขาบอกว่าเราจะต้องกดไปที่แผนที่ โอเค งั้นเราลองไปที่แผนที่ดูเลยค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็จะมีวาร์ปไปภูเขาไปเกาะนะคะ แล้วก็ป่าหมอก ดังนั้นเราต้องไปที่ป่าหมอกนะคะ โอเค ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ป่าหมอกแล้วค่ะ โอ้โห เหมือนกับอยู่ในเทพนิยายเลยนะคะ ไหนดูซิว่าปราสาทอยู่ตรงไหนเอ่ย ตอนนี้เต้าๆทุกคนกำลังพาแตงกวาพอตเตอร์ไปที่ปราสาทแล้วค่ะ ถามว่าไปที่ปราสาททำไม จะไปเป็นเจ้าหญิงเหรอ ไม่ใช่นะคะ ถึงแม้ว่าชุดมันจะเข้ากันก็ตาม พวกเราจะไปล่าท้าผี จะไปตีผีกัน ดูซิว่าเราจะเจอผีไหม เห็นน้องๆบอกว่าผีเนี่ยมันจะออกมาช่วงมืดๆดึกๆนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ดึกเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นช่วงหัวค่ำมั้ง โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเลยนะคะ ตอนนี้เรามาถึงหน้าปราสาทแล้ว พี่ก็เลยถามเขาว่าจะเอาอะไรมาตีผีดีอ่ามีอาวุธอะไรบ้างไหมอะไรทำนองนั้นนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็เข้าไปในปราสาทด้วยกันเลย มาเลยเต้าเต้า เอ พูดถึงแตงกวาพอตเตอร์จะเอาอะไรดีที่เป็นอาวุธได้ ในสิ่งของยังไม่ได้สำรวจเลยค่ะว่ามีอะไรใช้ได้บ้าง ไม้ถูพื้นหรอ อุ้ยไม่ใช่สิ แหม มันจะได้หรอ ตรงนี้เป็นจุดเช็คอินนะคะ ตอนนี้พี่ก็งงนิดนึงว่า เอ๊ะ น้องๆเอามีดมาจากไหนกัน มีดดาบนั่นเอง เพราะว่าเราจะต้องเตรียมตัวไปตีเต้าผีในปราสาทนี้ โอเค ตอนนี้แตงกวาพอตเตอร์ เจอมีดแล้วค่ะ ซึ่งข้างหลังก็มีการวินาศกรรมกันอยู่นะคะ เห็นไหมแกตาย <laughs> โอเค เต้าเต้า อย่าเพิ่งห้ามหันกัน ขึ้นไปข้างบนก่อน นำไปเลยจ้า และฉันลอยบนนี้ ดูสิ สองคนนี้ ใครเอ่ย ใช่แล้วรูปใครเนี่ย แต่แตงกวาพอตเตอร์เดาว่าทั้งสองคนนะคะ เขาน่าจะเป็นเจ้าของปราสาทแห่งนี้แน่ๆเลย ดูเต้าทุกคนนะคะ ตะมุตะมิกันมากเลย ดูสิ มาสำรวจกันต่อนะคะ วันนี้เรามากันเป็นแก๊ง ปราสาทแห่งนี้ก็กว้างพอสมควรเลยค่ะ มีกี่ชั้นไม่แน่ใจนะคะ ดูสิมีคนมาจับจองห้องพักแล้ว โอ้โห ถ้ามันมืดกว่านี้อีกสักนิดนะคะ ได้ฟีลแบบหลอนๆ นี่ห้องสมุดก็หลอนเอามากๆเลยนะคะ คล้ายๆห้องสมุดในโรงเรียนฮอกวอตส์เลย ทั้งหลอนแล้วก็ทั้งขลัง เอ ปราสาทแห่งนี้ นอกจากจะเป็นสถานที่ที่มาล่าท้าผีแล้ว ยังเป็นเหมือนโรงแรมอีกด้วยนะคะ ซึ่งห้องพวกนี้เดาว่าน่าจะต้องใช้คีย์การ์ด ห้องแสงดาว โอเคมา เดี๋ยวเราจะต้องไปสำรวจเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่เจอผีสักตัวเลยนะคะ หรือว่ามันจะยังกลางวันอยู่ มา เราต้องเตรียมพร้อม ตอนนี้ทุกคนนะคะ พกพาอาวุธกันเป็นที่เรียบร้อย อ่ะ ตรงนี้ทะลุได้ ออกมาระเบียงด้านนอกนะคะ ใช่แล้ว ยังเป็นช่วงกลางวันอยู่เลย ดังนั้น เต้าผีทั้งหลายยังไม่ออกมาค่ะ เห็นในช่อง YouTube บางช่องนะคะ ที่เคยดูเนี่ย เขาบอกว่าแมปนี้ ถ้าเราตีผีตีซอมบี้เนี่ย จะได้คล้ายๆกับลูกอม เพื่อนำไปซื้อของได้ด้วยอ่ะ อืม แต่ทีนี้เป็นมือใหม่ก็เลยยังไม่เข้าใจนะคะ ว่าทำยังไงผีถึงจะออกมา แต่ที่แน่ๆต้องออกมาตอนกลางคืน เนี่ย feel แบบนี้เหมือนเรื่องคฤหาสน์สีเลือดของฝั่งเกมซากุระเราเลย มากันเป็นแก๊งก็อุ่นใจหน่อยนะคะ เออ อุ่นใจกว่ามาคนเดียว ตอนนี้ทุกคนก็แบบฮึกเหิมมาก เตรียมพร้อมที่จะสู้เต็มที่เลย เอ๊ะ ห้องนี้ห้องอะไรเอ่ย ต้องใช้คีย์การ์ดนะคะ อ่า มันเข้าไม่ได้ แสดงว่าต้องเป็นห้องอะไรที่สำคัญแน่ๆเลย อ่ะ เมื่อกี้มีอยู่คนนึง มีคีย์การ์ดเขียวๆด้วย ไปเอามาจากไหนเอ่ย รอเวลาก่อนนะคะ เต้าผีก็ยังไม่มาสักตัวเลย คลิปก็มีการปรับความเร็วเอาไว้เล็กน้อยนะคะ ดูน้องคนนั้นสิ เขาบอกว่าทำไมคนน้อยจัง หรือว่าโดนผีกินไปแล้ว เอ๊ะ ตรงนี้ ด้านล่างมี คล้ายๆกับลานดนตรีแล้วก็เปียโนค่ะ ไม่ได้การแตงกวาพอตเตอร์จะต้องกระโดดลงไปเลย ด้วยกระโปรงอันฟูฟ่อง โอเค เดี๋ยวตอบแชทน้องๆนิดนึงนะ มัวแต่เล่นเพลินเลย ใช่แล้ว มันค่อนข้างแหลกบางช่วงนะคะ เน็ตแบบอย่างกาก แต่ที่เห็นไวเนี่ยเพราะว่าที่ปรับความเร็วของคลิปเอาไว้นั่นเอง นี่โดดลงมาแล้ว มีมินิเกมด้วย อ่ะดูสิเห็นไหม พิมพ์ไปเพิ่งจะขึ้นนะคะ เน็ตแบบอย่างกากมาก โอเค หลังจากที่เราเล่นมินิเกมไปพลางๆ ผีก็ยังไม่ออกมาเลยค่ะ จำได้ว่ามันจะอยู่ตามโต๊ะ เออ แล้วก็ในห้องสมุดก็มี จะมีรอบตัวปราสาทเลยนะคะ น้องคนไหนที่ทราบเนี่ย คอมเมนต์บอกหน่อยที่ชำนาญแบบนี้ ว่ามันเป็นลักษณะพวก quest หรือเปล่า อุ๊ย ท้ายคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ